สบายดีพี่น้องสบายดีมาเด้อกินตำมาเด้อ
เขามาตากคนปลาลูก
ใช้อันจานเฮาคืออันเดียว
อันนี้ คนละครึ่ง
เออโอ้แย่แย่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ต้องพอ
พี่เดมานั่งสิว่าเอาเนาะเอาเฮ็ดปวกเนาะ
มาเด้อ
เอาเอาเอาดีเลย
โอ้โหอะไรเนี่ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาขนมมีนางนี่มั้ง
ตากฝนมาลูกมาไว้ไว้
ตำซั่ว
มันแห้งอยากกินนะคุณเบิ่งไหมเปียกเบิดก้นก็เปียกอะนะเบาะขาดนะดิ
เป็นไง เป็นไงอีนางผู้ใหญ่
อุ้ยเอาไปโทรซ้ำไปโทร
มาโทษก็ยาดอกเขาก็เลี้ยงคือกันหลายล้านเขา
ไปโทษดอก อืม
เรียกอยู่ดอกแต่จะบ่
กินห่อเท่าไรฮะ
อย่ามันจะเราเราจะ
ยาม
อย่ามันลืมไปเห็นบอกบอกปลามีปลามันกูเห็น
ไปเอา
ลืมบ่
โอ้ยมันสิไปลืม
ว่ามันสดน้ำแม่มัน
บ่ลืมใด
ไปลืมเด้อแม่มันก็ไปเอา
เออบ่ลืมใด
เออ
ไม่ลืมมันก็บ่อยากมานอนเห็นบ่
ยามนะ
อยู่แต่น้ำหยามัน
หมดแล้วเราก็ไปเอาอยู่เนาะ
อืมจำเสื้อ
ลูกก็สิเลี้ยงใหญ่
มีหอยเนาะ
คนละสดพี่น้องอันนี้ตำหมักตอกอันนี้ตำซั่วอืม
กินแล้วแม่
อืมเห็ดอันนี้ให้ตายเลยล่ะกู
อืมตำหมักตอก
อืมบ่เผ็ดอืมครับ
เอา มาเบิ่งซะบ่วงชิมเบิ่ง
ออกเค็มๆว่ะตำซั่วตำซั่วแล้วผัดบ่ใส่สุผักบ่ใส่นั่นเนาะหอยหยังหั้นนะ
ว่าวันผิดพากูไปกวดแขนแล้วมันหาทางไปของเขตอืมเลยบ่มีเวลาอืม
เผ็ดแก้ว เออเป็นหยัง
เอาจะไปใส่นี่แหละ จะไปแป้งนี่แหละ
อ๋อยังยังไม่ลบ
เอาเจ้าขายตอนนี้มันเราจะกระยุด
ยังไม่ลบวะ
ฮะกี่ข้านดึงเขาดึงออกฮะมุดมิดกินยังก็ลำบาก
อืมหวานโพด
ฝนตกแดดออกอันนี้
อืมแต่เร็วที่ลงมาแหละทวิตนะแล้วก็มืดมืดครึ้มแต่วะ
คึบหมดแล้ว
เมื่อกู้เครื่องเมื่อกู้เครื่องก่อนอ่า ตอนสิบเอ็ดสองโมงเมื่อกู้เครื่องก่อนว่ะแล้วหยิบมา
แค่ไหน
เออเฮ้ยละ
สมัครต่อ
หกเท่าไดนะฮะ
เฮ้ยจังได สามสิบ
อ่าหน่วยเดียวฮะ
อืม
ของหน่อยมันมีหอกระปูแล้ว
อืม
มันเป็นยามมันเด้
ยามนี้แล้วกับปูฮะ
ยังกดดำหน้าแล้ว
ได้ของคน
บริมีคนเนาะ
ยามผล
อ้าวแล้วไงแทงอืม
เขาก็เริ่มกระตา
อืมของน้ำพริก
เออเอาไงตัวอยู่เฮือนนะเป็นอยู่เฮือนบางบางหนึ่งลงมาเออ
นี่แล้วแหละ
อืม คือมันเลย
แม่เลยส่งข้อความเสียงไป โอ้เจ้าอยากเอาหยังแหละเอาเด้อเด้อให้แม่เฒ่านิดน่ะ แล้วเมื่อแม่จะสิจ่ายแล้วบัดแล้วมันส่งข้อความมาอีก แม่ไอ้ไทยหั่นแล้วไปจ่ายได้แต่มื้อน่ะค่ะเฮามาเอาให้เราอ้าวว่ะบ่จ่าย <laughs> ก็จ่าย
มันก็ลงเลยเนาะ
เฮานี่อืมธรรมดา
จ่อยลง ก็จ่อยลง
ธรรมดา
ดีละจอย
เดี๋ยวเฮายังนุ่งได้ ยังนุ่งบ่อยากได้ขับก้น อืมขับอืมอืมใช่คือเนาะพี่เหลือว่าตกเนาะพนค่ะจนบ่ได้มือหูมือตาได้
ลิน
ตลอดเลยเมื่อคืนกับบักแฮงเขาว่า
แกล้งจะบอก
อยู่สวรรค์นะ
อืมค่ะบ่ะ
จนน้ำเขาอะนะน้ำเขาเอิ้นคือ
ก็ใส่เพียงหน่อยหนึ่ง
บ่ต้องเครือ
เมื่อคืนมันก็เขาอย่างเขาเกิดไปแล้วก็
ถึงพี่
เอออืมเห็นเลย
ไม่ถามจะถามเอื้อจะได้มือหนึ่งได้สะ
เออ
เออเรายังบ่ว่างบ่ว่างคนแล้วว่ะ
แฮม
อืม
มักต้อง
อืม
ไว้
เป็นคันคอได้เป็นกินแล้ว
ขึ้นก็มองเลย
พักโรงเรียนบ่จังหวะนะฮะ
หืม
จังหวะเมื่อละสิบสอง
เอากับผ้ากันแล้วเสาร์อาทิตย์
เออเขาเถอะ
อืม
ห้องเราอยากอยู่สิบมื้อ
แน่ตาแตกออกแล้ว
แนวนั้น
เออ
แนวนั้นเพิ่นกอดกับซิบมือนะแม่เพิ่นว่า
เออ
ไปมาวะ
ซิบมือจะได้ลูกไปโรงเรียนได้มา
นั่นคำเดียว
เอ๊ะ
บ่มีไผหายมันเด้
อืมน้ำตาแตกออก
มันเมื่อน้ำพอมันก็น้ำมีไผหายมันก็จากเมื่อ
ไปนะมันหายไปแล้วตาน้ำตากูจนออกเลยอีล่ะทำอะไร
ค่ะโรงเรียนก็ยังบ่ได้จ่าย
อีล่ะทำอะไร
ไปหับโซ่บ่
อืมของโต๊ะ
เดือนได้เฮ็ดบ่ไปหับโซ่
กล่องใหม่นะ
อืม
เขาส่งต้องไปแต่หาโมงไปแล้วทันไปการเจ็ดโมงครึ่งเขาเขาเขาเวียกเด้
อืมหาโมงเช้า
อืม
เห็นเล่าเหรอเห็นเล่าเหรอว่า
พักแล้ว
เห็นเล่าก็ได้เพราะว่า เราเห็นอยู่แล้ว
มีแต่ที่โทรถาม
ไปทำเป็นบ่
อืม ทางเขาไปกับเพื่อนเพื่อนๆเอาเลยอีแม่ไปเหมือนเฮาบ่เอารถก่อนไป
อืม เบ็ดค่ะ
ไป
อย่ามันเจือก
อ๋อน้ำตาตกๆเลย
เจือกแล้วเหลือตีนใหญ่
อืมเจือก
เฮ้ยขอให้เจือกเลยค่ะ
ก็เลยเอารถอีแม่ไป
กระเซินโลดกูยังไปนาเมื่อวานยัง
ไม่อยากเจือก
เจือก
เจือยังเลี้ยวเลยเคสจะคุลุยเลยนี่
เออ
ลันแก๊กเลยป้าตู้จอดรถนั่งให้เลยเอออู้ว่ะบายเฮก็บ่ได้ได้นี่คอยเห็ดเห็ดยังกะแกะเลยหามนะไปทางโต๊ะ
ครึ่งเด้เฮาครึ่ง เราอยากมาเผ็ดเราก็เฮ็ดบ่เผ็ดปานใดเราเบิ่งกินเผ็ดบ่แม่นตำซั่วตำรวมน่ะตำตีนไก่น่ะตำซั่วมันต้องมีถั่วงอกถั่วผัก
โอ้ยยาลูกกูกินคำเดียวก็ขึ้นสมอง
ฮะใช่ถ้าเราว่าสิเบิดมื้อเนาะบักมืดหนึ่ง
มันไม่แล้วมันมืดมาแล้วมันก็อ้าแล้วมันก็เศร้า
เบิดมื้อน่ะป้าแห้งเลยเนาะมื้อน่ะมื้อนั้นกินแกงหน่อไม้น่ะ
อ่าคราวหนึ่งมันก็เศร้าอีกมันก็มืดมาอีกอ้ามันกินเดียวมันก็
เอาเดียวเควินได้อะ
อ้าโถ
โอ้ไม่ใช่ว่าพ่อผมมักมาได้แต่หมกตองนะ
เด็ก
อืมแซ่บเอ้าเอามาอีกแหละเอามาอีกแหละของเอื้อย
เบิ่งในแม่มันเห็ดความงามเพิ่นนั่นขี้ข้านเห็ดให้ลูกมันอีเลย
อืมมันนั่งให้มัก
ฮะ
มันก็นั่งให้มัก
อ่ะเดี๋ยวบอกว่าโอ้ยงามเห็ดอันนี้งามลูกโอ้ยหล่างามไอ้เห็ดเนาะอันนี้แหละมีแต่กะกะแต่พี่บ้าบ่มันสิกะเฮ็ดนี่หน่อยๆมันยังคงจักบ้านในเศษกระดาษก็บ่มีเนาะมินกระดาษทิชชู่ที่กูบ่มีเนาะ
อืมว่าแล้วก็ลืมกินผักเลยอืมผักก็ไม่เจอ
หน่อไม้กันในหม้อเด้
บ่ได้ต้มเลยบ่
ต้มมาแล้ว
แจ่วก็มีเขาก็มีนี่
ต้มอยู่บ่ทำไมบ่
เอาเอามาแต่นานไปในบ้าน
มื้อเช้าเพชรกา
เอาต้มแล้วก็คั่วใส่ซีนหมู
กินหมดหมดพี่น้องเอ้ย
ข้างโอยๆอยู่
ไป
มื้อเช้าเพชร
ไปไง
เขาหมอแล้ว
โซ่เอ้ยเนาะ
ไปทำเผ็ดบ่
จะเถาเถาๆอันนี้
แล้วมามือนะ
ก็ผูกข่างเฮือนใหญ่น้ำทิพย์มาแล้ว
นั่นแหละยังว่ามือนาล็อกก็มาแม่นบ่
ยัง
มือใดบริเมนอันนั้นไม่เท่าแก้ว
แก้ว
ไม่เท่าแก้วนะฮัง
มาเอาเถอะอะ
เข้าแล้วเนาะเข้าแล้ว
อืมทำใจเลย
ไปนอนเลย
เอาแล้วพี่จะทำใจนะเนาะ
อืม ไปนอนเลยบอกค่ะสร้างโอยโอยอยู่เจ็บแล้วเจ็บ
อืม
ก้นแล้วไข่
มาอย่างอยู่
ขาบวมเลย
เราเห็นเบี้ยเว้ยค่ะแข่งขาเขาลุยแล้วก็บอกกินกินได้อนี่เด้อ
ก้นไข่แล้วกัน
เพชรได้อนี่
ขาไข่ตีนไข่มือไข่
เราย่างดุไหมเนาะกระดูกกระเดี่ยวมันบอกแข็งแรงแล้วเห็นเวียกดุมันก็ขลุยแล้วก็เจ็บ
อืม เจ็บหมอใส่ยาหายบ่บอกมาเออจ้ะ
ออกมาแล้วพูดเบิดกระดูกก็อ่อนกระดูกก็พร่อย เออ
แม่นแม่น
ล้มน้อยหนึ่งก็แกะหลดฟ้าโถมันละสวดขึ้นมาเลยบัดนี้มันเด้งขึ้นมาเลยนี่นี่
ไข่
มันจากหน้าที่เลยแม่
แล้วอีแม่ก็ส่ง
จากหน้าที่เลยแม่
ฮะ
จากหน้าที่เนาะ
อีแม่ก็ส่งเลย
อ่า
เราขลุยแล้วเราส่งเลย
เจ็บเลยบัดนี้ฮะ
กระดูกแล้วก็สวดออกมา
ในรถตำมันมันเฮาเฮาลงทางนี้แล้วมันยังบ่เซาอยู่นี่ยังดำอยู่นี่
สิบหนึ่งมิลเออฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆไปพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายเอาออกมาแล้วเนี่ย